สวัสดีครับพี่วีจากช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับ หนึ่งในคำถามที่วิได้รับบ่อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาเพื่อนมาเจอหน้านะครับหรือว่าทักมาใน inbox หรือว่าทักมาในคอมเมนต์ก็ตามนะครับก็คือถ้าอยากจะสร้างบ้านนะครับต้องเริ่มยังไงซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นคำถามมาตรฐานเลยนะครับจริงๆแล้วมันกว้างมากนะครับอันเนี้ยเราพูดถึงในกรณีที่เอาเป็นว่าเราตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอยากจะมีบ้านและเราจะไม่ซื้อบ้านโครงการนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะไม่ไปจ้างบริษัทรับจ้างสร้างบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างบ้านเองเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างพี่สรุปไปให้เป็น 8 ขั้นตอนตามนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องพี่ไว้นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็อยากจะได้แสนซับในปีนี้นะครับก็เพื่อนๆฝากช่วยกันหน่อยแล้วกันนะครับไปเราไปดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับในการสร้างบ้านนะครับพี่จะแนะนำทุกๆคนเหมือนกันนะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าอยากจะให้เป็นกฎเหล็กเลยนะครับก็คือสรุปตัวงบประมาณที่เราอยากจะใช้ไว้ให้ชัดเจนจริงๆครับตั้งงบไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเราเนี่ยมีเงินนะครับที่จะใช้กับการสร้างบ้านครั้งนี้เท่าไหร่ไม่ใช่แบบเท่าไหร่ก็ได้ออกแบบมาก่อนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วครับเวลาเราเตรียมเงินนะครับก็ต้องบอกว่าเราจะต้องแบ่งตัว budget เอาไว้เป็น3ก้อนนะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการก่อสร้างนะครับก็คือแน่นอนครับเรื่องของการสร้างบ้านนะครับถัดมาในอันดับ2ก็คือเรื่องของการตกแต่งนะครับเช่นพวกการเอาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งภายในต่างๆแล้วก็ตัว step สุดท้ายเนี่ยก็คือยังมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับซึ่งพวกนี้ก็ต้องใช้งบประมาณอีกเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะสร้างบ้านทุกครั้งนะครับจริงๆพี่อยากให้เอางบประมาณมากางนะครับเอามาวางไว้ตรงกลางก่อนเลยครับว่าจริงๆแล้วเรามีเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเช่นเราจะใช้ budget ทั้งหมด3ล้าน5ล้าน8ล้านนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการแบ่งส่วนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเราจะใช้กับงานตกแต่งเท่าไหร่ที่เป็นเครื่องไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรามี budget สำหรับการสร้างบ้านจริงๆเท่าไหร่วิธีการออกแบบจริงๆครับมันทำได้2อย่างนะครับคือเรากำหนดฟังก์ชันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปดูราคาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับพี่แนะนำว่าเอาเงินตั้งก่อนเลยครับเอาเงินวางไว้ตั้งแต่แรกครับแล้วเราจะเห็นภาพเองครับว่าบ้านที่มันออกมาเนี่ยมันควรจะมีหน้าตาลักษณะแค่ไหนมีขนาดใหญ่ได้แค่ไหนยังไง2ถัดมาก็คือกำหนดฟังก์ชันการใช้งานให้ชัดเจนนะครับว่าบ้านเราที่อยากจะได้เนี่ยเราอยากจะได้ขนาดประมาณสักกี่ห้องนอนนะครับอยากจะได้สักกี่ห้องน้ำมีห้องรับแขกไหมมีห้องทานข้าวไหมหรือว่ามีห้อง Family Room มีห้องแยกไหมแล้วก็อย่างเช่นห้องน้ำมันจะต้องเป็นห้องน้ำรวมนะครับหรือว่าห้องน้ำแยกกำหนดฟังก์ชันการใช้งานให้ชัดเจนครับว่าเราจะใช้อะไรบ้างครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพอเห็นภาพนะครับว่าตัวบ้านเราเนี่ยลักษณะการก่อสร้างจริงๆเนี่ยขนาดพื้นที่มันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเรานึกภาพไม่ออกนะครับก็อาจจะไปหาแบบตามพวกบ้านโครงการต่างๆก่อนก็ได้นะครับไปเอาแบบบ้านโครงการที่เขาขายนั่นแหละครับแล้วเอาลองมาดูครับบ้านที่เขาออกแบบนะครับเช่น2ชั้น3ห้องนอนเนี่ยขนาดเนี่ยมันประมาณสักกี่ตารางเมตร แล้วก็ขนาดของห้องขนาดของฟังก์ชันการใช้งานมันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่าพอมาถึงตรงนี้ครับเราก็จะเริ่มเห็นแล้วครับว่าจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่เราต้องการนะครับมันพอจะเป็นไปได้ไหมกับงบประมาณที่เรามีคราวนี้เราก็ควรจะต้องเกลี่ยให้เรียบร้อยก่อนนะครับเฮ้ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับเช่นโอเคนะเราต้องการ3ห้องนอนแน่ๆนะครับโอเค step ถัดมาถ้าเกิดว่าเป็นห้อง Family Room ถ้ามีได้ก็ดีนะครับถ้าเกิดว่ามีครัวไทยได้ก็ดีนะครับแล้วก็3ก็อาจจะเป็น part ที่แบบเฮ้ยไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นตัดทิ้งก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามีโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานให้ครบแบบนี้ครับเวลาเราไปคุยต่อกับสถาปนิกหรือคนออกแบบมันก็จะง่ายครับเช่นไปถึงปั๊บเนี่ยเราก็จะบอกเขาได้เลยว่าโอเคนะงบประมาณเรามีประมาณนี้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันของการใช้งานเรามีแบบนี้นะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีหรือถ้าสุดท้ายอันนี้คือโอเคถ้ามีก็ถือว่าฟรีไปถือว่าแถมไปถ้าเป็นแบบนี้ครับเวลาเราไปคุยสถาปนิกเนี่ยมันก็จะชัดเจนนะครับแล้วก็มันจะรวดเร็วไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่าย3ก็คือหาตัวรูปแบบหา reference นะครับตัวรูปแบบบ้านที่เราอยากได้ลักษณะห้องที่เราอยากได้ครับเอาเก็บไว้เป็นตัวอย่างเลยครับเอาเก็บไว้ในพอร์ตเลยนะครับเวลาเราไปคุยกับสถาปนิกนะครับหรือว่าเราไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าปรึกษาเพื่อนต่างๆครับเขาจะได้พอเห็นภาพเดียวกับเรานะครับหลายๆคนอาจจะบอกให้ไปถึงแล้วอยากได้บ้านแบบนู้นอยากได้บ้านแบบนี้แต่ในความจริงแล้วคำว่า modern ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันคำว่ามินิมอลของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะครับวิธีการที่ดีที่สุดครับคือเราหา reference ไว้ครับเวลาเราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญเราไปคุยกับสถาปนิกนะครับหรือว่าไปปรึกษาคนที่รู้เนี่ยเขาจะได้เห็นภาพเดียวกับเราเวลาที่เขาให้คำแนะนำเราเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นภาพเดียวกัน 4 ก็คือก่อนที่เราจะไปหาสถาปนิกไปเลือกหาสถาปนิกกันนะครับจริงๆอยากให้เรามีที่ปรึกษาสักคนหนึ่งนะครับที่พอรู้เรื่องนะครับอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ในด้านการก่อสร้างนะครับมีความรู้ในด้านการออกแบบหรือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็เป็นคนที่เคยสร้างบ้านหรือว่าเคยมีประสบการณ์ในการออกแบบบ้านมาแล้วครับเพราะว่าจริงๆแล้วว่าพอเวลาเราไปคุยกับสถาปนิกจริงๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นสถาปนิกหรือว่าเป็นคนรับจ้างสร้างบ้านที่ไม่ได้เป็นคนของเรานะครับไม่ได้เป็นคนที่เราสนิทจริงๆครับบางทีข้อมูลที่เราได้มามันอาจจะไม่ถูกต้องมันอาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ครับเราก็ควรจะมีที่ปรึกษาสักคนนะครับที่พอจะให้ไอเดียพอจะให้ความรู้ได้ว่าสิ่งที่สถาปนิกแนะนำมานะครับมันถูกหรือผิด 5 ก็คือกำหนด scope of work นะครับกำหนดลักษณะของการสร้างบ้านให้ชัดเจนครับว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างบ้านแบบไหนครับซึ่งจริงแล้วมันทำได้มากมายเลยนะครับมันจะมีตั้งแต่สถาปนิกที่รับออกแบบอย่างเดียวนะครับสถาปนิกที่ทำรับออกแบบและมีการทำแบบก่อสร้างให้หลังจากนั้นเนี่ยโอเคถ้าเกิดว่าต้องการมากกว่านั้นเนี่ยก็โอเคทำ BOQ ให้นะครับหรือว่าวิ่งไปจนถึงขอแบบก่อสร้างให้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทที่เหมาหมดทุกอย่างเนี่ยเขาก็อาจจะรับก่อสร้างให้ด้วยเหมือนกันหรือถ้าในบางกรณีก็อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าไปตรวจงานนะครับดูแลงานอย่างเดียวเพราะฉะนั้นลองกลับมาดูก่อนครับว่าเราเนี่ยอยากจะได้งานลักษณะไหนครับหมายความว่าเช่นคุยกับสถาปนิก1คนนะครับแล้วก็ใช้ทีมก่อสร้างต่างหากแยกกันนะครับหรือว่าอยากจะได้สถาปนิกที่รับทุกอย่างแล้วรับจบหมดในทีเดียวอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถแล้วก็เวลาของเราด้วยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราได้โจทย์ตรงนี้ชัดเจนแล้วครับเวลาเราไปหาสถาปนิกนะครับหรือว่าเราไปหาบริษัทต่างๆที่เข้ามาดูงานให้เราเนี่ยเราจะได้รู้สโคปงานชัดเจนครับเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีความสามารถในการจัดหาผู้รับเหมาอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเสร็จแล้วเนี่ยพอเราไปหาสถาปนิกที่รับออกแบบอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้รับก่อสร้างด้วยนะครับพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยพอจบเรื่องแบบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งในการหาผู้รับเหมาอีกนะครับก็มันก็จะวุ่นวายไปอีก เพราะฉะนั้นกำหนด scope ให้ชัดครับแล้วก็เลือกสถาปนิกหรือว่าเลือกบริษัทที่เข้ามาดูแลให้เหมาะสมกับความต้องการของเรา 6 นอกเหนือจากการเลือกสถาปนิกหรือว่าบริษัทที่มี scope of work เหมาะสมกับเราแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเราต้องไปดูนะครับว่าตัวสถาปนิกหรือว่าบริษัทที่เราเลือกอะครับเขาเคยออกแบบบ้าน หรือว่าเขาเคยทำบ้านในสไตล์ที่เราชอบหรือเปล่านะครับ เช่น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้บ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับเราอยากจะได้บ้านสไตล์โมเดิร์นเราอยากจะได้บ้านสไตล์ contemporary หรือว่าอยากจะได้เป็นคลาสสิกนะครับก็ต้องกลับไปดูงานเขาก่อนนะครับว่าบริษัทนั้นๆนะครับหรือว่าสถาปนิกคนนั้นนะครับมีความชำนาญหรือว่าเคยออกแบบบ้านในสไตล์นั้นหรือเปล่านะครับไม่ใช่เวลาเราไปดูเขาปั๊บเอ้ยโอเค สถาปนิกเคยออกแบบบ้านสไตล์ที่เป็นคลาสสิกสวยงามมากเลย แต่ว่าบ้านเราเองเนี่ยเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นในความเป็นจริงแล้วครับสถาปนิกก็เหมือนศิลปินนะครับเขาก็จะมีทางในการออกแบบของเขาใช่ไหมครับเช่นแต่ละคนถนัดในเรื่องไหนนะครับหรือว่าชอบในด้านไหน เพราะฉะนั้นเลือกสถาปนิกให้เหมาะสมกับตัวแบบบ้านของเราด้วยนะครับไปขอดูแบบเขาครับว่าเขาเคยทำอะไรมาบ้างนะครับใกล้เคียงกับที่เราอยากได้หรือเปล่า ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายปั๊บเนี่ยตัวบ้านมันก็จะไม่ออกมาในลักษณะที่เราต้องการอีก แล้วก็ข้อ7นะครับ อันนี้มันอาจจะฟังแล้วดูแบบ subjective นิดนึงนะครับ ก็คือว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเลือกสถาปนิกที่คุยภาษาเดียวกับเรานะครับ ต้องคุยกับเรารู้เรื่องนะครับ เพราะว่าต้องนึกภาพนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานกับสถาปนิกครับเราต้องใช้เวลากับเขาเยอะมากนะครับ ตั้งแต่ในการ brief รอบแรกนะครับ การส่งงานนะครับ การเสนองานแก้ไปแก้มาแก้ไปแก้กลับนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าเรามี scope งานที่ยาวกว่านั้นนะครับ วิ่งไปจนถึงการควบคุมงานนะครับ หรือว่าควบคุมงานก่อสร้างเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นคงต้องหาคนที่เราคุยกับเขารู้เรื่องนะครับ มี mindset มีวิธีคิดเดียวกันนะครับ หรือถ้าจะใช้ภาษาง่ายก็คุยกันภาษาเดียวกันนะครับทำอย่างนั้นเองเนี่ยการสร้างบ้านสักหลังนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องดีลเราจะต้องคุยกับคนที่คุยกันคนละภาษาคุยกันไม่รู้เรื่อง ยังไงสุดท้ายมันไม่สนุกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลวร้ายกว่านั้นครับ มันอาจจะได้ผลงานที่ไม่ดีตามที่เราต้องการด้วย แล้วก็แปะเรื่องสัญญาให้เรียบร้อย เขียนทุกอย่างให้อยู่ในสัญญานะครับว่า scope of work เป็นยังไงนะครับ การจ่ายเงินเป็นยังไงบ้างนะครับ ระยะเวลาเป็นยังไงบ้าง หลายๆคนจะมาตกม้าตายเก่าก็ตอนนี้ครับ เวลาคุยกันก็หนึ่งเรื่องนะครับ แต่ว่าเวลาพอทำงานจริงๆแล้วไม่ได้มีการเซ็นเป็น paper ไม่ได้มีการเซ็นเป็นเอกสารไว้ พอเวลามีปัญหาเนี่ยก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เราเนี่ยก็ควรจะขอดูตัวใบประกอบวิชาชีพนะครับของทั้งสถาปนิกนะครับ แล้วก็ของทางวิศวกรครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นสถาปนิกหรือว่าเป็นวิศวกรที่ได้รับการรับรองหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใบอนุญาตเนี่ยยังใช้งานได้ถูกต้องตามปกติหรือเปล่า ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าโอเคมันอาจจะฟังแล้วดูแบบน่ากลัวน่ากลัวดูประหลาดประหลาดนิดนึงครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วครับต้องเข้าใจว่าอาชีพวิศวกรกับอาชีพสถาปนิกเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทางจริงๆนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่มีการควบคุมนะครับมีใบอนุญาตเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหานะครับเขาก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกับการที่จะมาเอาให้เราดูว่าเฮ้ยใบประกอบอาชีพเขายังอยู่ถูกต้องตามปกตินะครับเป็นคนที่มีใบแล้วก็ไม่ได้ถูกยกเลิกไม่ได้ถูกเพิกถอนอะไร นะครับเพราะฉะนั้นพอทำงานไปครับมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีปัญหาขึ้นมาจริงอย่างน้อยเราก็จะมีเอกสารนะครับเอาไว้ต้องไปสู้รบตบมือในศาลต่อไป ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียในการเริ่มต้นในการสร้างบ้านนะครับจะเห็นได้ว่าที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย 7-8 ข้อเนี่ยเรายังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งกับสถาปนิกด้วยซ้ำไปยังไงก็ตามครับการลงทุนกับบ้านเป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องใช้เวลากับมันมากๆนะครับใช้เวลาศึกษานะครับปรึกษาคนที่รู้นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดครับก็คือทำเรื่องงานเอกสารต่างๆไว้ให้เรียบร้อยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งแบบนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องช่างเถอะ by ไว้ก็ฝากกดติดตามไว้ในทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยครับและเดี๋ยววิทำคลิปให้ครับแล้วเจอคลิปหน้าครับ